เศรษฐกิจไทยไม่มีวันฟื้นจนกว่าประชาชนจะ ‘พังยับ’ กันทั้งประเทศ ประเทศไทยไม่ได้จนแค่ทรัพยากรถูกผูกขาดและผลประโยชน์ถูกกักเก็บไว้กับคนไม่กี่กลุ่ม ประเทศไทยในปี 2567 กำลังเข้าสู่ยุคที่ประชาชนจำนวนมาก อยู่รอดแบบไร้ความหวัง เศรษฐกิจเหมือนจะโตแต่คนธรรมดากลับรู้สึก “จนลง” ทุกปี ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันฝืดขึ้นเรื่อยๆ นั่นไม่ใช่ความรู้สึกส่วนตัวแต่มันคือ “ความจริงในภาพรวมของประเทศ” สถิติที่แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยพังจากภายใน 1. ช่องว่างความเหลื่อมล้ำสุดขั้ว รายงาน Global Wealth Report 2023 โดย Credit Suisse ระบุว่า คนรวยที่สุด 1% ของไทยถือครองทรัพย์สินรวมกันมากกว่า 66.9% ของทั้งประเทศ ประเทศไทยติดอันดับท็อป 10 โลกในด้านความเหลื่อมล้ำทรัพย์สินหลายปีติดต่อกัน 2. ค่าครองชีพสูงรายได้ต่ำ ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 2-3% ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ขณะที่ค่าจ้างขั้นต่ำปี 2567 เฉลี่ยเพียง 330 บาทวันหรือประมาณ 9,900 บาทเดือน แต่ค่าครองชีพเฉลี่ยในกรุงเทพอยู่ที่ 15,000 20000 บาทเดือนสำหรับคนโสดที่ไม่เลี้ยงดูใครเลย 3. หนี้ครัวเรือนพุ่งทะลุเพดาน หนี้ครัวเรือนไทยในไตรมาส 1 2567 สูงถึง 90% ของ GDP ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยมีคนไทยกว่า 33 ล้านคนมีหนี้สินและส่วนใหญ่คือหนี้เพื่อการดำรงชีพไม่ใช่ลงทุน กรณีศึกษาจริง ความเจ็บปวดของระบบที่ออกแบบมาให้จน 1. แม่ค้าส้มตำจังหวัดอุดรธานี ทุกวันนี้ขายได้วันละ 800 บาท แต่ต้องจ่ายค่าของค่าน้ำมันค่าเช่าเหลือกำไรวันละไม่ถึง 100 บาท บางวันขาดทุนต้องยืมเงินลูกไปซื้อของมาขาย แม่ค้ารายนี้เคยมีรายได้ดีในปี 2559 ก่อนราคาวัตถุดิบพุ่งค่าเช่าตลาดสูงขึ้นและลูกค้าหายไปเพราะกำลังซื้อลดลง 2. เด็กจบใหม่ในกรุงเทพทำงาน2ที่ ทำงานออฟฟิศได้เงินเดือน 15,000 บาทหักค่าห้อง 4,000 ค่ากิน 5,000 เหลือแค่พอจ่ายหนี้กู้แกตอนนี้ต้องทำแกร็บตอนเย็นเพิ่มถึงจะพอส่งเงินกลับบ้าน คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เจอสภาพนี้โดยข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่า กว่า 58% ของคนอายุ 2229 ปี มีงานประจำแต่ต้องหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งเพื่อความอยู่รอด 3. เจ้าของ SME รายย่อย ขาดทุนเพราะแพลตฟอร์มผูกขาด ขายเสื้อผ้าผ่านแพลตฟอร์มใหญ่ต้องจ่ายค่าโฆษณาค่า GP เกือบ 30% ขายได้เยอะ แต่กำไรหายหมดจนตอนนี้ต้องเลิกกิจการหันไปขายของมือสองแทน กลุ่ม SME รายย่อยถูกกดดันจากทุนใหญ่และค่าธรรมเนียมแพลมๆที่ไม่มีทางต่อรองได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความขยันไม่พอ แต่มันคือระบบที่ถูกออกแบบมาให้คุณแพ้ คนหาเช้ากินค่ำจ่ายภาษีผ่านแวต 7% ทุกครั้งที่ซื้อของ คนรวยและกลุ่มทุนรายใหญ่กลับใช้ช่องว่างภาษี เพื่อจ่ายน้อยหรือไม่จ่ายเลย คนธรรมดาหาเงินเพื่อใช้หนี้แต่กลุ่มทุนหาเงินจากหนี้ของคุณ และเมื่อคุณจนระบบนี้จะยิ่งบีบคุณเข้าไปในวงจรหนี้สินและความสิ้นหวังเพื่อให้คุณไม่มีเวลาลุกขึ้นสู้ เศรษฐกิจไทยไม่มีวันฟื้นจนกว่าประชาชนจะเจ็บถึงที่สุด เพราะตราบใดที่ คนยังพอทนได้กับการอยู่แบบเดือนชนเดือน คนยังไม่รวมตัวกันเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง และชนชั้นกลางยังมีความหวังปลอมๆว่าชีวิตจะดีขึ้นเอง ระบบจะไม่มีวันยอมเปลี่ยนจนกว่าแรงกดดันจากประชาชนจะมากพอจะทำให้มันต้องเปลี่ยน จุดเปลี่ยนจะไม่มาจากนักการเมืองหรือเจ้าสัว มันจะเริ่มจาก ประชาชนลุกขึ้นพูดความจริงว่า พอแล้ว ความล้มเหลวที่เจ็บจริงจนไม่มีอะไรให้กลัวอีก การรวมพลังของคนที่รู้ว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงวันนี้ อนาคตจะไม่มีทางมาถึง ประเทศไทยจะเริ่มใหม่ได้ก็ต่อเมื่อมันพังจนสุดทาง เพราะพวกเขาไม่มีวันยอมคืนอะไรให้คุณถ้าคุณยังทนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ บทความนี้เขียนและทำรูปโดย AI ChatGPT ไม่ใช่แอดมินเขียน